ยุสุทธิเข้าแทนหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขเก้า จักรพัฒน์พานิคมเข้าแทนหมายเลข สาม
นะครับวิชุทิศมีเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับส่งหมายเลขเจ็ดธีรยุทธสุทธิลงไปแล้วแล้วก็หมายเลขเก้าจักรพัฒน์พานิคมนะครับ ก็ถอด พัดปันเข็มโพสีออกนะครับ เอาครับขยับได้เปิด ตรงนี้แล้วในกรอบเขตโทษแล้วโอ้โหจังหวะ แม่ จักรพัฒน์พานิคมก็เพิ่งลงมาเมื่อสักครู่ครับ อืมน่าจะ เดี๋ยวไม่แน่ใจต้องดูว่าโอ้เจ้าตัวนี้ยิงหรือเปิดดูครับเอาบอลลงได้เนียนเลยครับ นี่ครับอื จะยิงก็โดนไม่ดีจะเปิดก็โอ้โห ไม่ได้ครับจักรพัฒน์จังหวะเพิ่งลงมาด้วยครับ ชนะสอนโชคลาภครับ ทุ่มมาอืมยังติดดักไว้ได้ทีปกร ทีปกร แทงออกขวาตรงนี้เอาครับได้ขึ้นมาสองคนแล้วจิ้มต่อโอ้โหตอนนี้ร้อยเมตรครับร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรโดนเบียดชัยรัตน์โอ้โหเนี่ยครับ ไม่ได้ยิงเลยครับอืมต้องชมชัยรัตน์พุ่มรอดครับตามมาเบียดลูกนี้ ยศพัฒน์ศักดิ์พรมครับโอ้โหตัวนี้ยิ้มเลยครับ แม่ดูครับจังหวะกวดมาตรงนี้นี่ครับแข่งร้อยเมตรเลยครับ แล้วในจังหวะสุดท้ายเป็นชัยรัตน์ครับเอาออกหลังไม่ได้ได้ลุยขึ้นมาครับในกรอบเขตโทษตบไลฟ์สดเพจ Facebook ครับบอลนักเรียนแล้วก็กรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายกมาตรงนี้เอาครับโอ้โหเนี่ยครับ เป็นวงศกรพรหมพลอยได้ยิงแต่ว่าโอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ ตรงนี้ครับจักรพัฒน์ จักรพัฒน์พาตรงนี้อืมแล้วก็ไปมา จักรพัฒน์พานิคมเนี่ยหมายเลขเก้า สามชันธนบุรีครับได้แก้มาแต่ว่าไม่ผ่านติดมนัส ธีรยุทธ์ ขยับเปิดเข้ามาด้านในจักรพัฒน์เก็บเล่นได้แต่ว่าโดนสกัดลูกนี้จังหวะสองเก็บได้ อืมแต่ว่าไม่ผ่านแล้วพิพัฒน์ เอาบอลมา จังหวะเดียวไม่แม่นครับลูกนี้ปณธร ตบมามูนิวมูนิวให้ใกล้ๆแล้วซ้ายลูกนี้ก็ไม่ผ่านมือธเนศครับอือหือธเนศทองรูปครับเนี่ยจักรพัฒน์พานิคมได้ยิงด้วยซ้ายเลยครับ แล้วตรงนี้เหมือนโอ้โห แม่ศิลป์ในนี่ ยิงไกลครับโอ้เห็นสุริยาออกมาไกลครับ โอ้ลองวัดเลยครับอืมนี่ครับ ดูครับโอ้โหครึ่งสนามครับเนี่ยมองแล้วสุริยานี่ออกมาไกล นี่เกือบเก้าสิบนาทีกำลังขาดูครับแล้วทิศน้ำหนักเนี่ยได้แต่ว่าเหลือทิศทางไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ยิงไกลครึ่งสนามเลยครับ
ครับ ชดเชยเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังหนึ่งนาที
ทดเจ็บหนึ่งนาทีนะครับเกมนี้ ชิงอันดับที่สามเกมไม่ค่อยหยุดนะครับ เอาแล้วตรงนี้เบิ้ลไปเสียบอลไปทีปกรทางซ้ายให้มาตรงนี้เอายังไงครับบูนิวตบกลับมาทีปกร ทีปกรนิยม จ่ายเข้าไปในกรอบเขตโทษจิ้มต่อเอาครับมาหรือเปล่าโดนแซนนิดหนึ่งแล้วยกมาเอาครับโอ้โหห้าต่อหนึ่งครับมาลูกนี้ถือว่าทำสวยครับ ผู้เป็นหมายเลขยี่สิบสองครับ นิติภูมิเพ็งจิตนะครับ
ผู้ทำประตูให้แก่โรงเรียนวิชูทิศ ได้แก่หมายเลขยี่สิบ
ดูครับจังหวะเปิดเข้าไปแล้วสะกิดต่อ นี่ครับนิติภูมิแต่หลบนี่แล้วก็ยกข้ามตัวธเนศเข้าไปครับ นิติภูมิเพ็งจิตนะครับหมายเลขยี่สิบสองยิงไล่มาเป็นห้าต่อหนึ่งครับ นี่ครับดูยกข้ามธเนศทองรุ่งเข้าไปนะครับ มาแล้วยิง ยิงเลยครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับคุณวิชาญกลิ่นถาวรครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นว่าอัสสัมชัญธนบุรีครับคว้าอันดับที่สามนะครับ
โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เอาชนะโรงเรียนวิชูทิศไป
เอาชนะวิชูทิศไปได้ห้าต่อหนึ่งนะครับ
ห้าประตูต่อหนึ่ง
ปีนี้จบอันดับที่สามครับสำหรับอัสสัมชัญธนบุรีครับแล้วก็วิชูทิศครับได้อันดับที่สี่นะครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทั้งสองโรงเรียนครับ ก่อนลากันไปในคู่นี้ครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับต้องขอบคุณนะครับกรมนักศึกษานะครับ แกรนด์สปอร์ตอีเดมิสึมอลเทนนะครับดัสมิลยูโรเค้กเน็ตไบเอเชียคอนเน็กครับบริษัทสพลพัสดุจำกัดนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศครับบริษัท เอส เอ็น South Star Network ครับ มูลนิธิร่วมกตัญญูครับ ทีมงาน Live Streaming VMix นะครับแล้วก็ scoreboard นะครับ Precious Time นะครับ ก็
เดี๋ยวเราจะกลับมาในเวลาบ่ายสองโมงครับเป็นคู่
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวเจอ
การแข่งขันชิงชนะเลิศ
กันอีกครั้งหนึ่งในบ่ายสองโมงตรงครับคู่ระหว่างพิชยบัณฑิตกับเทพศิรินทร์นะครับใน
ฟุตบอลโรงเรียนปฐมราช รุ่นอายุ สิบแปด ปีประเภทกอิเดมิสึประจำปีการศึกษา
คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกชิงถ้วยพระราชทาน
สำหรับ การถ่ายทอดสดในการแข่งขันคู่นี้ก็หมดเวลาแล้วครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งรอบบ่ายครับสวัสดีครับ